ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ค่ะ ได้
เฉลือ แม่ สวัสดี FC หน่อย สวัสดีครับ สวัสดี FC วันนี้เราอยู่ศูนย์ Isuzu ที่นี่เขาเรียกว่า CCK ศูนย์ Isuzu กิ่งแก้ว ถูกไหม CCK ศูนย์ Isuzu ที่ถนน กิ่งแก้วนะครับ วันนี้จะมา ลองพูดดำเรื่องอะไรเกี่ยวกับหัวลากที่เราเคยมารีวิวครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ ว่า ด้วยคนที่มีงบน้อยพูดง่ายๆว่าผมมีงานแต่ไม่มีงบเขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่ามีงานแต่ไม่มีเงินที่จะไปดาวน์รถแบบแสนสองแสนอะไรเงี้ยเสียเงินเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าทางนี้เขาบอกว่าเขาทำได้ แบบไม่ต้อง ไม่เป็นอย่างที่ คุณสุริยาคิดเลยก็คือว่า พูดกันง่ายๆเขาบอกว่า0 บาทเอางี้ดีกว่าเขาบอกว่า0 บาทเนาะเราก็เลยมาติดต่อลอง พูดคุยดูว่ามันจะ เป็นไปตามนั้นไหมแต่ถ้าเบื้องต้นเท่าที่พูดคุยก็มันก็จะเป็นไปตามนั้นแหละ ใช่ไหมคุณพร เขาบอกว่าประมาณ0 บาทเราคุยกันสอบถามกันมาสักพักหนึ่งแล้วรถเราก็มา รีวิวถ่ายไปแล้ว แต่ว่าคันที่ผมรีวิวที่อยู่ตรงนู้นอ่ะเขามีคนเอาไปแล้วนะมีคนซื้อไปแล้ว ตอนนี้ก็ยัง ที่ศูนย์ยังไม่มีรถนะครับ ที่ศูนย์ยังไม่มีรถไอหัวลาก6 ล้อนะมีแค่10 ล้อ36อะไรพวกเนี้ยหัวลาก6 ล้อไม่มีเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเอกสารกันก่อน วันนี้เดี๋ยวจะ ลงคลิปให้เพื่อนๆรับชมกัน เดี๋ยวจะ สงสัยว่าหายไปไหนยังไงไม่ได้ขับรถแล้วสอนหลานขับรถแล้วสุริยาไปไหนยังไงก็คือเรามาดูรถที่KKC Isuzu
CCK
CCK
เออ
CCK <laughs> CCK Isuzu กิ่งแก้วนะครับนะเขาสองชั้นด้วยนะ
อืมจ้ะ
แคปแล้วส่งไลน์ อันนี้คือ Isuzu
CCK
CCK กิ่งแก้วนะครับอันนี้มาคุยเรื่องรถพี่จอยมีเพจฝากอะไร
สวัสดีค่ะเพจจอยนะคะ Isuzu Truck by Joy CCK ค่ะ รถบรรทุก
ครับ
Isuzu ค่ะ
ครับแล้วอย่างลูกค้าที่สนใจเห็นบอกว่าในเพจมีศูนย์ดาวอะไรเงี้ยอะไรนะ0 บาทอะไรเงี้ย
ดาว0 บาทค่ะ ก็คือหมายความว่าจริงๆอ่ะ ลูกค้าจะรับรถไปโดยการใช้เงิน0 บาทนะคะแล้วก็ใน0
อ่า
บาทเนี้ยลูกค้าไม่ต้องชำระอะไรเพิ่มเลย ถ้าผ่านตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ค่ะ
หัว
ลูกค้าก็จะถามจอยมาเยอะว่า ผ่านจริงไหมจอยบอกขอสองเรื่องหลักๆค่ะ
อ่า
ถ้ามาเป็นนามบุคคลก่อนเนาะกรณีนามบุคคลก่อน
ครับ
หนึ่งจะขอสัญญาวิ่งงานที่ชัดเจนค่ะลูกค้าค่ะ
ครับ
สอง จอยขอคนค้ำ คนค้ำหมายความว่าคนค้ำที่
มีรถบรรทุกไหม
ถ้ามีรถบรรทุกด้วยดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้เป็นพนักงานประจำก็ได้แต่รายได้อาจจะต้อง
จะดี
cover เข้ามานิดนึงค่ะสองเรื่องหลักๆเองแล้วก็สามวินัยทางการเงินวินัยทางการเงินเนี่ย
ครับ อ่า
ถามว่าทุกเพจเนี่ยใครๆก็บอกว่าได้หมดแต่ถึงเวลาไฟแนนซ์เป็นคนตัดสินใจเซลล์อย่างจอยอยากขายทุกคันค่ะเนาะจอยขอเนี่ยหลักๆก่อนถ้าเอกสารขอสองเรื่อง
อืม อ่า นั่นคือนิติบุคคลแล้วถ้ายังเป็นหจกอย่างเช่นเคสผมเนี่ย
ค่ะ
มันยังไงบ้างครับเอกสาร
เคสหจกนะคะหลักๆก็คือ ขอเอกสารเกี่ยวกับการประกอบของหจก มีสัญญาวิ่งงานใช่ไหมคะวันนั้น
ครับ ครับ
มีเอกสารทางการเงิน
ครับ
ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนค้ำ
อืม
ค่ะ
ไม่ยากเลยจริงๆหจกถ้าอายุมากกว่า1 ปีเห็นบอก
ไม่ยากไม่ยากใช่ใช่ค้ำในได้แต่ว่าบางทีที่เราค้ำนอกจะเรียนตามตรงเลยว่าอย่างหจกบางที่เราจดอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค้ำในกันก็ได้ใช่ไหม ครับ
นะคะก็อาจจะต้องขอผู้ใหญ่มานิดนึงแต่คันนี้สบายมากเดี๋ยว
ว่า
คันนี้หลังจะออกไป6 เดือนส่งเป๊ะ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 คันต่อไปง่ายเร็ว
คันนี้ที่พูดถึงก็คือวันนี้ทำเคสของหจกสุภัสสร
หจกสุภาสองขนส่งเนี่ย
ง่ายเลยครับ ง่ายเลยใช่ไหม
ผ่าน0 บาทค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามรับชมขอบคุณครับ
ค่ะ
มาดูรถนะครับนี่เลยเจ้า GXS 360 นะครับแต่ว่ามาพูดสัญญา เกี่ยวกับเอกสารสัญญาที่จะออกรถคันใหม่ป้ายแดงนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับเรายื่นเอกสารไปหมดแล้วแล้วก็ยื่นไปในนามหจกเป็นรถคันแรกของหจกเนาะแล้วสุริยาพาบรรทุกไปไหนยังไงก็ตามคลิปนี้เลยก็คือมาดูรถใหม่นะครับแล้วก็คันนู้นก็ให้เจ้าปอนขับสวยไหมเพื่อนๆสวยไหม
สวย
สวย ก็ยังไงฝากไปติดตามในช่องสุริยาพาบรรทุกด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ติดตามเพจของเซลล์พี่จอยด้วยนะครับที่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok สุริยาพาบรรทุกด้วยล่าสุดลูกสาวอยากให้ไปติดตามใน TikTok เด็กหญิงยูกิด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันมาดูรถเดี๋ยวขอเวลาไปดูรถก่อนไป
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่ไปรอหาแน่เราบักคนตัวทั้งอายผู้ใครตีตาบอกพวกมาเอาจะเป็นที่ข้าเขาลำเส้นเขาไว้บ่ทันใจ
อะไรนะ0 บาท